อ้าวนี่ไงยืนนิ่ง มาลุ้นกันทุกคนว่าจะตายไหมโอ้โห นี่ไงขอคืนนะเต็มเต็มช็อตเต็มเต็ม ไม่เลยให้มันรู้ไปสิครับสวยงามเฮ้ยมันแท้มันแท้ เฮ้ยโปรมาทุกคนโอ้โหบ๊ายบาย 25M พี่ต้องไปล่าใหม่อีกแล้วโชว์แอมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักแต่ก่อนอื่นเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่แบบว่าน่ารักสวยหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวจุกกระปุงจุกกระปี้คิโมคิมิทุกคนด้วยนะครับน้องๆกลับมาอยู่กับพี่นะครับ Jamemy ครับผมในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการเอาผลบิ๊กมัมกับ buff 20 ล้านมาทำการหาล่าค่าหัวกันนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงเลยว่าไอ้ผลบิ๊กมัมเนี่ยตอนที่พี่ทำการเล่นครั้งแรกไปนะครับตอนนั้นพี่ทำการ buff 9 ล้านนะครับน้องมันเป็นฝั่งมารีนะครับแต่ว่าในวันนี้พี่ทำการลง pirate มานะครับแล้วก็ buff 20 ล้านนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่า buff 9 ล้านมันก็โหดถ้าเจอกับ buff 20 ล้านมันจะโหดขนาดไหนนะครับน้องๆซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนเห็นปุ่ม Subscribe เห็นปุ่มไลค์กันไหมทุกคนถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกด sub กันด้วยนะครับถ้าใครไม่กดเนี่ยบอกเลยว่าใจร้ายมากเลยนะครับน้องๆซึ่งก็โอเคทุกคนก่อนจะไปเล่นนะครับเดี๋ยวมาทำการรีวิว skill อีกรอบนะครับทุกคนเผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับการเล่นผลบิ๊กมัมนะครับผมผลบิ๊กมัมนะครับน้องถ้าเราทำการฆ่าคนหรือว่าฆ่ามอนนะครับเราจะได้วิญญาณมานะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวพี่ทำการฆ่ามอนให้ดูสิอ่ะปึ๊บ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 โอ้ยมันแรงจังอ่ะทำการเอาผลบิ๊กมัมฆ่าเลยครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับตอนแรกวิญญาณพี่มี3นะครับแต่ว่าตอนนี้วิญญาณพี่มี5แล้วครับน้องๆก็ประมาณนี้นะครับซึ่งวิญญาณเนี่ยมันจะตันทั้งหมด9นะครับผมถามว่ามีวิญญาณแล้วมันสามารถเอาไปใช้อะไรได้นะครับถ้าเรามีวิญญาณเดี๋ยวไอโปถ้าเรามีวิญญาณนะครับน้องทำการกดคลิกซ้ายมันจะเป็นการเรียกต้นไม้นะครับทุกคนอ่ะจะทำการกดให้ดูนะครับ ปึ๊บ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเจ้า คล้ายๆเหมือนลูกอมทุกคนอันนี้เป็นการให้เลือดนะครับทุกคนเป็นการให้เลือดเรานะครับส่วนอันนี้ก็เป็นการให้เลือดเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรปึ๊บ เฮ้ยอันอื่นไม่ออกเลยต้นไม้อันอื่นไม่ออกเลยเหรอปึ๊บโอเคทุกคนอันนี้จะเป็นการเป็นการปล่อยพิษนะครับน้องๆเป็นการปล่อยพิษนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับน้องเปี้ยงต้นไม้ใหญ่ไม่ออกว่ะทุกคน นี่ไงต้นไม้ใหญ่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งต้นไม้ใหญ่มันก็จะมีความสามารถในการจับศัตรูล็อกศัตรูนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ก่อนดีกว่านะครับทุกคน skill Z นะครับก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนเป็นการจับศัตรูให้มันอยู่ตรงกลางครับน้องมันก็ไม่เชิงจับอะครับทุกคนมันเหมือนเป็นการแบบว่า พี่ก็พูดไม่ถูกกับทุกคนเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเต็มๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าให้ศัตรูอยู่ตรงมวลตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill X กันเลยดีกว่านะครับ skill X ก็จะเป็นการแบบว่า มี ไฟอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเจ้าพระอาทิตย์ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับน้องซึ่งถ้าใครโดนเนี่ยบอกเลยว่ามันจะติด burn ด้วยนะครับติดไฟนั่นเองนะครับผม skill C ก็เป็นการแบบว่าปล่อยสายฟ้าปล่อยประมาณนี้นะครับทุกคนก็ดูตามภาพเลยดีกว่านะครับส่วน skill V ก็เป็นการแบบว่ายิงทั้งพระอาทิตย์ยิงทั้งก้อนเมฆนะครับทุกคนก็อย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเจ็บมาก skill นี้คือแบบว่าโคตรของโคตรของโคตรแรงเลยนะครับผมตอนนั้นเล่นกับ buff 9M skill นี้โคตรแรงเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเล่นกับ buff 20M มันจะแรงขนาดไหนนะครับก็ต้องมาดูกันและ skill สุดท้ายก็เป็น skill F นะครับซึ่งก็เหมือนเคยกับทุกคน skill F ก็เป็น skill บินนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งมันก็มีทั้งขี่ก้อนเมฆแล้วก็มีขี่พระอาทิตย์นะครับน้องก็ประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนอธิบายมาเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้พี่เจมส์ทำการเอาเจ้าผลโซหรือว่าผลบิ๊กมัมนะครับน้องๆเอามาทำการเล่นกับ buff 20M นะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะไปได้สวยไหมจะตายไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมพร้อมกันแล้วลุยกันเลยไป
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมกลับมาแล้วครับทุกคนซึ่งก่อนจะไปล่าค่าหัวนั้นนะครับพี่ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่ 3 เดือนที่ 1 เวลาตี 3:59 นาทีนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้พี่ลงช้าหรือว่าลงไวถ้าคลิปนี้มันลงแล้วไปซ้ำกับใครพี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ไม่ได้ก๊อปคอนเทนต์ใครนะครับทุกคนโอเคไหมคือหลังๆเนี้ยมันจะมีดราม่าแบบว่าพี่เจมไปเกาะคนโน้นดังพี่เจมไปก๊อปคอนเทนต์คนโน้นนะครับพี่จะร้องไห้คนก็ตั้งใจทำคลิปก็หาว่าไปเกาะคนโน้นคนนี้ดังนะครับปวดหัวมากเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวกันเลยดีกว่านะครับน้องๆในเซิร์ฟนี้มีคนกำลังใส่เดี่ยวกันอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราสู้กันเสร็จดีกว่าอุ้ยมังกรด้วยมังกรอย่างป่าเถื่อนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวมังกรลองมาเจอกับผมบิ๊กมัมสักหน่อยไหม แต่ก่อนจะไปหาคนสู้เดี๋ยวมาทำการฟาร์มไอ้เจ้าอันนี้ก่อนดีกว่าทุกคนฟาร์มวิญญาณก่อนนะครับแล้วขอเก็บวิญญาณก่อนนะ ยิ่งวิญญาณเยอะยิ่งได้เปรียบตอนสู้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเอา skill ไม่โดนทุกคนโอ้โห <laughs> skill Z พี่ skill ไม่ค่อยโดนเลยนะครับถ้าตอนไปสู้พี่จะร่วงไหมครับเนี่ยจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคตอนนี้มีเจ้า วิญญาณทั้งหมด500นะครับผมหวังว่าจะไม่มีโปรนะถ้ามีโปรพี่ร้องไห้แน่สวยมี8แล้วขาดอีก1อันทุกคนขาดอีก1วิญญาณมันก็จะตันแล้ว skill โอเคสวยสวยงามเดี๋ยวมาหาราคาหัวกันต่อดีกว่าสวัสดีครับไอ้หนุ่มน้อย1-1กันป่ะโอ้เล่นผลยางด้วยนะครับสงสัยกลัวโปใช่ไหม1-1กันไหมครับพี่ต้องการหาท้าคน1-1นะไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าจะมีคนสู้กับพี่หรือเปล่าแต่ก็ถ้ามีใครกล้าสู้กับพี่พี่ก็จะสู้กับคนนั้นนะครับผมโอเคคนนี้กล้าสู้ใช่ไหมมาเลยเจ้าเบคอนน้อยเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับผม มาสู้กันแบบว่าขำๆสนุกๆนะครับผม ส่วนเรื่องแพ้ชนะนั้นก็เป็นเรื่องแบบว่าในอนาคตละกันไม่ต้องไปโฟกัสนะครับนี่ไงแรงไหมเนี่ย โอ้โหเอาไปครึ่งหลอดก่อนละกันนะจ๊ะไปไหนแล้ว skill ดักอุ้ยโดนด้วย skill C ต่อโอเคสวยมาใส่ฟ้าแล้วก็ทำการกด skill พระอาทิตย์ซึ่งก็ไม่โดนแต่ถ้าโดนบอกเลยว่ารู้เหลืองแน่ๆจับทุ่มมา ปึ๊บดักไม่โดนหมดทุกคนไอ้ skill Z พี่ก็ไม่ค่อยแม่นเลยนะครับ จริงๆพี่เล่นผล บิ๊กมัมมาได้2วันแล้วแต่ก็ combo พี่อาจจะไม่ค่อยรู้มากนะครับทุกคนก็จริงๆใส่ผลมันไม่ต้องพึ่ง combo ก็ได้นะครับน้องเล่นลูกมั่วก็ได้นะอุ๊ยหมุนก่อน โดนไหมล่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรแต่ว่าอันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดน skill ต่อไหมล่ะ ไปไหนไปไหนเต้าไอ้เต้ามานี่เลย ถือว่าเป็นการเริ่มคลิปมาที่สวยงามนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ตายเนี่ยแล้วเราก็เลือดไม่เหลือน้อยด้วยจะมาสู้ต่อเหรอเจ้าว้าวโอ้โหโดนชมขอบคุณครับว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมล่ะขอบคุณครับผมเจ้าเบคอน FC เหรออุ๊ยน้องคนนี้ FC พี่เหรอครับขอบคุณครับสวัสดีครับหลวงพี่ใส่แว่นตาคือแบบว่าโคตรโก้เลย PVP เอาได้ มากำลังหาคนสู้อยู่พอดีเลยนะครับน้องเบคอนเดี๋ยวเปลี่ยนคนบ้างนะเดี๋ยวเอาเป็นเจ้าพระก่อนละกันนะโอ้โหพระสำนักไหนเนี่ย <laughs> ไม่เข้าวัดหรือยังไงปึ๊บ โอเค โอเค โอเคระวังเรนโกคุนะครับทุกคนเพราะว่าเรนโกคุมี skill ตัดเคนซึ่งพี่จะไม่พยายามแบบเปิดเคนมั่วนะครับเดี๋ยวเสียเคนฟรีนะ เจอกับเรนโกคุบอกเลยว่าอุ๊ยแรงแรง นี่ไงโอ้โห skill นี่เต็มๆติดไฟโดน burn โดน burn หมดหลอดไหมเนี่ยหมดหลอดไหมเนี่ย ผลประตูมันช่างผิวแต่ว่าเจอ skill นี้สักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหมล่ะครับน้องๆปึ๊บ จริงๆอยาก skill V ค่ามากเลยสักคนพี่คิดว่า skill V กับ buff 20M มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าแรงมากๆแน่ๆแต่ว่าไม่ค่อยจะโดนไม่ค่อยจะแม่นนะครับ อ้าวนี่ไงยืนนิ่ง มาลุ้นกันทุกคนว่าจะตายไหมโอ้โห เมื่อกี้เลือดครึ่งหลอดนะ โดน skill V เต็มเต็มแห้งครับทุกคนโอ้โหมันแรงจริงๆนะครับผมแรงมากแรงมากโอ้ยเปิดโอ้ยโอ้โหตึงรอบนี้มาตึงจังอะรอบนี้มาตึงจังเจ้าเบคอน skill V ไม่มาเลยโอเคไม่เป็นไรทุกคนทำการเสกต้นไม้มานี้เรียกพวกพันธมิตรมาช่วย ต้นไม้ใหญ่ก็ทำการแบบว่าล็อกศัตรูให้นะครับ ทำไมไม่มีพืชเลยทุกคนต้องการพืชต้องการไอ้เจ้าลูกอมทุกคนโอเคมาลูกอมมาแล้ว ต้องการรีเลือดนะครับโอเค ลูกอมก็ให้เราทีละ500ใช่ไหมเท่าที่สังเกตนะครับ <laughs> ต้นไม้เต็มไปหมดไม่โดนโชคดีไป ยอดทุกคนยังไม่โดนนะครับเอาจับโดน ปึ๊บ skill แม่นแม่น skill แม่นแม่น ปึ๊บโอ้โหฉีดไม่โดนมาทุกคน ฉีดไม่โดนเสียดาย skill V นะครับเพราะว่าเป็น skill เป็น skill ที่มันแรงมากนะครับ โอเคโอเคโดนช็อตโดนช็อต โดนช็อตนะครับ skill ไม่มีเลย หลบล่ามังกรมาก่อน ล่ามังกรศึกนะครับผมรอน้องเขาลงล่าอย่างนี้โอเคสวย ปึ๊บ เอาจับโดนเหรอ อีกแค่หนึ่งเสียงอ่ะ เดี๋ยวหาจังหวะอันนี้ไงหาจังหวะอย่างนี้นะครับผมสวยสวยสวัสดีครับหลวงพี่ GG เลยนะครับน้องบอกว่า GG เลยแล้วใครมาทิ้งผลปีศาจฟาวคอนไปตรงนี้โสไม่เห็นค่าผลปีศาจกันหรอเก็บไว้ละกันนะครับผมน้องเขาบอกว่าอะไรจะแก้ตัวเหรอครับจริงๆอยากจะสู้แบบว่าให้มันแบบรู้ผลจริงๆนะครับแต่ว่าน้องเขาเวลไม่ตันนะมันก็เลยแบบว่ามี damage ที่มากขึ้นด้วยนะครับโอเคโอเคแต่ในเมื่อน้องเขาอยากจะสู้ก็ เดี๋ยวก็สู้ให้โอ้โหเจอดาบนี้ทุกคนดาบนี้เป็นดาบที่แบบว่าปราบ 25M ดีมากนะครับเพราะมันคือดาบฮาบาคิริหรือว่าชูชิตะนะครับดาบนี้ หลบ เปิดเคนหลบยากมากทุกคนบอกเลย โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง เอานี่ไงเขาฉีดหน่อยละกัน ไปไหนแล้วเห็นก็แรงเกินโอ้โหเข้าประตูมิติไประวัง นี่ไงทำการเรียกเจ้าลูกอมมาก่อนนะขอเลือดหน่อยละกันได้เลือดสี่ละ500นะครับก็โอเค ฉีดอุ้ยหายไปแล้วทุกคนรีบปล่อยรีบปล่อย โอ้ยตึงโว้ยตึงโว้ยมันโว้ย ไม่โดนเหรอ เฮ้ยโปรมาทุกคนโอ้โหบ๊ายบาย 25M พี่ต้องไปล่าใหม่อีกแล้วโอเคครับน้องๆทำการย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟที่2กันดีกว่านะครับจอยเข้ามาที่เซิร์ฟที่2แล้วครับน้องๆซึ่งรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะมีแต่คนไทยใช่ไหมเนี่ยมีเสียอะไรเสียทีละ 30,000 โอ้เซิร์ฟนี้ก็มีคนไทยนะครับเมื่อกี้พี่โดนโปรค่าน่าจะเสีย 40,000 ใช่ไหมโอ้โหค่าหัวคือแบบว่าตกมาอย่างเยอะนะครับน้องๆท้อมากเวลาเจอโปรนะครับแต่ก็ช่างมันไปละกันพวกวิตฐานพวกไอ้คนจังไรแมนก็ปล่อยมันไปละกันทุกคนพี่ก็ไม่อยากจะแบบว่าไปพูดอะไรเยอะนะครับผมยังไงก็ถ้าอยากให้สังคมเกมดีมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับผมโอเคไหมมาเดี๋ยวเรามาหาล่ากันต่อดีกว่านะครับผมโอ้คนในเซิร์ฟนี้ทำไมตึงจังเลย มี 12M ฝั่งมาลินด้วยนะครับน่าจะตัวตึงของแท้สวัสดีแม่สาวน้อยสู้กันไหมแต่งตัวทำไมแบบว่าชมพูทั้งตัวจังสู้ๆกันไหมครับเอาไหมเอาไหมทำการมาท้าผู้หญิงคนนี้หนึ่งหนึ่งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือว่าเป็น นั่นแหละครับทุกคนพี่ก็ไม่กล้าพูดนะครับผมอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะมาเดี๋ยวเราไปหาสู้กันดีกว่านะครับผมแต่ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงหรือไม่เป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็น สาวประเภท2หรือว่าเป็นอะไรพี่ก็ไม่เคยรังเกียจนะครับเพราะว่าโลกสมัยนี้มันเปิดแล้วทุกคนใช่ไหมล่ะมาเดี๋ยวเรามาสู้กันดีกว่านะครับผมเจิบเจิบโอ้ยโอ้โหโดน นี่เหรอนี่ไงเต็มเต็มช็อตเต็มอ้าวฮะ หลบได้เฉยเลย ตึงเกินแล้วตึงเกินไปแล้ว โอ้โหทุกคนทุกคนทุกคนดูทุกคนดู เมื่อกี้โดนไปเกือบหายนะครับผมถ้ามี combo ดีๆบอกเลยว่าน่าจะหายนะครับโอ้ยดาบเชเบอร์เหรอดาบเชเบอร์ดาบแชงคูส ปึ๊บ มาเลยแม่สาวน้อยหวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีวัยรุ่นลากหัวคมๆนะครับผม กลัวมากๆกลัวโปรมากๆ โอเคอย่างนี้น่าจะตายเอ้าโอ้โหมัวแต่ขี้โม้ หลุดเลย <laughs> มัวแต่ขี้โม้ทุกคน โอเคไม่เป็นไร ไม่ต้องแบบ เสียดายนะครับเพราะว่า เดี๋ยวโอกาสมันก็ต้องมาเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะนายเวลยังไม่ตันไปฟาร์มก่อนไหมบักคำน้อยบักคำน้อยเวลไม่ตันนายควรจะไปฟาร์มก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่ามารัดคนอื่นเขานะนี่ไงเอาเข้าหัวมาเลยฮ่าฮ่าไอ้บักฮัมจะมารัดพี่ซะงั้นเดี๋ยวมาหาเดี่ยวต่อดีกว่าทุกคนเพราะว่าสู้แค่นี้มันยังไม่น่าเอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วหนีหนีหนีไปไกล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 มันยังไม่เห็นเราทุกคนซึ่งพี่ต้องหนีก่อนอินคอมแบกจงรีบหายซะไอ้บักฮัมเอ้ยเจ้าไอ้บักฮัมไอ้บักฮัมอินคัมแบกรีบหายซะดีๆจะรีบหายยังอินคัมแบก เฮ้ยโอเคไปรีตัว ทำไมพี่ต้องอยู่ด้วยความกลัวโปรวะทุกคนพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอ้โหเกือบโดนโปรอีกแล้วเกือบโดนโปรโดนอีกแล้วเกือบตายใช่ไหมเมื่อกี้เจอโปรล่างหัวนะครับทุกคนคือแบบว่ายังโชคดีที่หนีมาทันนะครับแม่หนูแม่หนูแม่หนูจะแก้ตัวไหมจริงๆอยากหาสู้ต่อนะครับแต่ว่าไม่อยากแบบว่าสู้เสียค่าหัวแล้วว่ากลัวโดนโปรนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนมันมีโปรนะครับเมื่อกี้โอ้น้องเขาช้าหนึ่งหนึ่งโอเคได้โอเคบอกน้องเขาว่าตามมานะครับผมเดี๋ยวให้น้องเขาตามมาที่ตรงนี้ดีกว่าตามมาที่สู้แล้วไม่เสียค่าหัวดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนมายุ่งเนาะขึ้น25 ล้านได้ไง เขาถามพี่เหรอหรือเขาถามใครเนี่ยจริงๆในเซิร์ฟมันก็มีพี่คนนึงหรือเปล่าวะทุกคนอ๋อเขาถามคนนี้เกือบตอบไปแล้วเกือบหน้าแตกนะครับผมแล้วไปแล้วไปนะ1-1กัน1-1กัน1-1กันสวัสดีครับแม่สาวน้อยหรือว่าใครก็ได้มาหนึ่งกับเราเถอะนะคือเขาจะมาหนึ่งตรงนี้อย่างเดียวเลยพี่ก็เสียวโปรโอเคไม่เป็นไรละกันนะเจอโปรก็แค่ไปล่าใหม่ละกันทุกคนเฮ้ยอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันตอนนี้มา เดี๋ยวมาสู้กับคนนี้กันดีกว่านะครับคนนี้ก็ตัวตึงแน่นอนโอ้โห ดูจาก step บอกเลยว่าต้องเป็นตัวตึง พระโขนงพระนครอย่างแน่นอนแน่นอน นี่ไงฉีดเต็มเต็มโดนเต็มเต็มก็หายไปครึ่งหลอดเหมือนกันโอเคสวย skill นี่คือแบบว่าโคตรจะแรงโคตรจะแบบโกงเกียน งามแล้วไง งามแล้วไงล่ะปึ๊บโอเค สวนไปโดนช็อตไหมล่ะปึ๊บ ปึ๊บ skill หนึ่งโดนไหมไม่โดนมาทุกคนไม่เข้ามาในวงนะครับ โอ้โห น้องคนนี้ชื่นชมเลยนะครับว่าเก่งมากเดี๋ยวทำการชื่นชมน้องเขาก่อนนะครับเขาเก่ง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 มากเลยเก่งมากขอชื่นชมนะครับว่าเก่งมากนะเพราะว่าถ้าเมื่อกี้พี่ไม่เล่นดีพี่น่าจะเพนนะครับทุกคนเก่งมากเก่งมาก ทำไมมันพิมพ์เก่งมากไม่ได้อะเก่งอะอ้าวเฮ้ยพิมพ์เก่งก็ไม่ได้บ้าเราเกมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาหาสู้กันต่ออีกสักคนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าหัวพี่ก็น่าจะกลับมาขึ้น25ล้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าพี่ทำการฆ่าคนได้ก็น่าจะกลับขึ้น25ล้านแล้วนะครับมาสู้กันดีกว่าเจ้าเบคอนน้อย มาสู้กันมาสู้กัน อ้าวสู้กับคนเดิมเหรอก็ได้นะเอาตรงคนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเก่งทั้งคู่พี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ไงเสียดเต็ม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  เอาโดนเต็มเต็มอีก มันช่างแบบว่าเร้าแรงซะเหลือเกิน ไม่โดนหมดทุกคนไม่เป็นไร เล่นไปขาสั่นไปเหมือนกันนะครับ เล่นเป็นสายปืนจริงมันก็แก้ทางมันก็มีอยู่นะครับทุกคนทำการอยู่บนฟ้านะครับเจอสายปืนนะ นี่ไงแต่ว่าโหเกือบแล้วเอาแต่ฉีดโดนไงประเด็นคือฉีดโดน skill ไม่ค่อยแม่น skill สดพี่เนี่ย ซึบซึบ ฝึกเล่นสายผลไปในตัวด้วยนะครับถึงแม้ว่าพี่เล่นสายผลมาก็นานแต่ก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ combo ไม่ได้รู้เยอะเหมือนสายดาบนะแต่ก็ไม่กลัวหรอกมาสิไอ้เจ้าปืนน้อยนี่ไงโดนช็อตไปจับทุ่ม เอ้ยแล้วใครมาอีกเนี่ยโอ้โหมากันเยอะจังโอ้โหดูสิทุกคน ดูทำกับพี่นะครับ โอ้โห โคตรน่าเกลียดอะทุกคนเอาตรงๆนะครับโคตรน่าเกลียดนะเอาตรงๆคือน่าเกลียดมากอะแต่ว่าอะไรอะครับผม 4-5 คนยังลุมฆ่าพี่ไม่ได้เลยเหรอเนี่ยฮะงงนะครับน้องๆลุมสักขนาดนี้ยังฆ่าไม่ได้เลยเหรอโคตรแบบว่า จริงๆพี่ไม่อยากจะด่านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับจริงๆไม่อยากด่านะปล่อยเขาไปแล้วกันทุกคนถ้าเขาภูมิใจในการลุมก็จงภูมิใจไปนะครับผมคลิปนี้นี่คือแบบว่าครบรสครบอรรถรสมากเลยนะครับทุกคนมีทั้งโป มีทั้งคนเข้ามาแจมมีทั้งคนเข้ามาลุมนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้มันจะอะไรขนาดนี้นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ก็ จริงๆอยากให้มันขึ้น25ล้านนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปหาล้านขึ้น25ล้านสิจริงๆคือแบบอยากล้านมากเลยนะครับแต่พี่จะไม่ทำแล้วกันเพราะว่าพี่ไม่อยากเป็นเหมือนไอ้คนพวกนั้นแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับทุกคนพี่ไม่อยากจะเป็นเหมือนคนประเภทนั้นนะครับผมมาทำการทำแม่สาวคนนี้สู้ดีกว่า อีหนูอีหนูสวัสดีครับหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งกันไหมเดี๋ยวท้าคนที่แบบว่านิสัยดีสู้ดีกว่าทุกคนพี่จะไม่ไปยุ่งกับพวกนั้นนะครับได้ค่ะตามมาตามมาเดี๋ยวตามมานะตามมานะตามมานะเอาให้เขาตามมาแล้วกันทุกคนปึ๊บปึ๊บเอาเป็นตรงสู้ตรงเกาะสตรีละกันเพราะว่ากลัวคนเข้ามาลงอีกนะครับโอเคแม่สาวน้อยมาแล้วมาแล้วนี่มาสู้กันตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าแม่สาวน้อยเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีโปรนะครับก็มาสู้กันแบบว่าเสียค่าหัวละกัน ตอนแรกมันก็มีโปรไม่ใช่เหรอทุกคนหรือว่าพี่ตาฝาดวะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้โห เจิบเจิบ นี่ไง ล็อกมาก่อนละกันนะครับทุกคนไอ้ skill Z มันก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ยเอาตรงๆนะแต่ว่ามันต่อ combo ยากนะครับเพราะว่ามันกระเด็นกระดอนไปไหนก็ไม่รู้นะบางซีอุ้ย นี่ไงขอคืนนะเต็มเต็มช็อตเต็มเต็ม ไม่เลยให้มันรู้ไปสิครับสวยงามเฮ้ยมันแท้มันแท้ค่าหัวกลับมาขึ้น 25M แล้วนะครับน้องเย่สุดท้ายก็ได้ค่าหัวกลับมาคืนแล้วนะครับผมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับน้องๆก็ตามที่น้องๆเห็นกันเลยนะครับถามว่า buff 20M กับผมบิ๊กมัมโกงไหมก็โกงครับน้องขนาด buff 9M มันยังโกงเลยทุกคนมันนับภาษาอะไรกับ buff 20M นะครับผมก็แรงมากโกงมากแล้วก็ชิลๆนะครับน้องเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับผมมีคนบอกว่าอยากออกคลิปนะครับเล่นประเภทนี้อย่าได้ออกคลิปเลยนะเอาตรงๆเดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆแล้วก็มีเวลานะครับจะมาทำคลิปแบบว่าผลมังกรเวทผลบิ๊กมัมแล้วกันทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจุ้ย